มันไป
เจ็บไหมเนี่ย
ใครจะอุ้ม
อยากตีนกู
แล้วมึงก็เดี้ยงข้างซ้ายนะมึงทับแขนตัวเอง
เสื้อเพื่อนเอาเสื้อมาลอง
มึงถอดเสื้อดิกัน
เออเจ็บมือเจ็บมือ
อีกมือนึงอีกมือนึง
ลุกง่ายๆลุกง่าย
กินน้ำหน่อยกูอยู่น้ำ
เออมึงลุกก่อน
ปวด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 
มึงเอาขานี้ย่างขึ้น กูจะดึง
ปอด
ขาพี่ขาแพง
หมวยให้มันนั่งดู
ตีนแดงเลย ขาปีกครับ งงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่นี่ไม่นี่
พี่ขอดู
คนไหลคือมันเป็นลมอยากเนอะ
ดูวันนี้
มึงอะเหยียบตีนกู
เอาน้ำมากินนี่น้ำมากินนี่
หมดยังเนี่ย
เอาเอาเอาเก้าอี้มาดิ
ลุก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 
น้ำมานี่น้ำมานี่
อะไรเนี่ย
น้ำไม่กินดี
เอามาเอาดิเดินมาเอา เดินมาเอาเดินมาเอา
เร็วๆน้ำมากินดี เดินพ่อมึงดิ
มันปาก ไอ้เหี้ยมันจะโค้งเฮ้ยแกล้งมันหลาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปดึงอย่าไปดึงเฮ้ยเนี่ยเขาบอกว่ามันเอ็น
เอิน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 
เฮ้ยล้มล้มล้มจับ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 
เอ็น
ก็บอกไม่เชื่อแกล้งมันเลยแกล้งมันเนาะ
เอาลุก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  ลุกไง เฮ้ยบักเดิมคนไหนวะไปไหนละ
เฮ้ยช่างมันมานี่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 
อะไร มึงอะ
ไอ้เฟิร์สมึงไปมึงตัวใหญ่ กูไหลหัก
ดึงมันดึงมันออกไป
กระดูกกูกรอบมั้ง
เอานั่ง
เออเออ
น่าสงสารเหลือเกิน
มัน พ่อมึงเจ็บขา
รู้จักชุดหลังไหม